กลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามกรณีของท่านนายกรัฐมนตรีที่วันนี้ไปเป็นประธานเปิดงานที่เมืองทองธานีเนี่ยนะคะแน่นอนว่าไปทุกที่เนี่ยก็จะต้องพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งด้วยค่ะ
อืม
ในวันนี้ท่านนายกฝากไปนะถึงเรื่องของการเลือกตั้งว่าจะได้รัฐบาลที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่คนไทยทั้งประเทศ
ครับ อา
ดังนั้นเนี่ยจะต้องเลือกคนดีนะและคนดีไม่พอต้องได้รัฐบาลที่ดีด้วย
ครับ
รัฐบาลที่ดีก็จะได้นายกที่ดีการที่พูดแบบนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ให้ร้ายใครนะไม่ได้พูดในฐานะนักการเมืองแต่พูดในฐานะนายกเพราะว่าห่วงประเทศของเราเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
อืม
รัฐบาลที่ดีมันก็คนไทยทั้งหมดนั่นแหละ รัฐบาลที่ดีต้องได้นายกรัฐมนตรีที่ดีด้วย ไม่ใช่ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ที่ตามใจที่พอใจที่มีความสุขที่ happy แล้วทำหรือเปล่า ไปทบทวนดูที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ไปให้ร้ายใครนะผมพูดตรงนี้เพราะผมไม่ใช่นักการเมือง ขณะนี้ที่จะไปลงสมัครรับเลือกตั้งผมพูดนะผมเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมก็มีความห่วงกังวลในประเทศของเราผมคิดว่าพวกเรา ก็ต้องห่วงเช่นผมเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะซึ่งท่านนายกยังพูดด้วยนะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม
เราต้องภูมิใจในประเทศอย่างพายุปลาบึกที่ผ่านมาเสียหายน้อยที่สุดจากที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผมเนี่ยสวดมนต์ขอพรพระสยามเทวาธิราชทุกวันไม่เช่นนั้นก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ทุกประเทศเขาโดนพายุถ้าเจอแบบนี้กวาดเกลี้ยงหมด
ครับ อืม
ถือว่าแปลกที่พายุได้ม้วนหางลงไปเรื่อยๆแต่ก็ยังมีคนเดือดร้อนและเสียชีวิตจึงต้องไม่ปล่อยปละละเลยรัฐบาลเองก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างไรก็ตามท่านนายกฝากถึงเรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดการเลือกตั้งต้องสงบเรียบร้อยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยด้วย
อืม
ก็คือพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เองมีการประชุมเตรียมความพร้อมก็จะมีเป็นประเพณีจารีตแต่โบราณเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง
ครับ
ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันให้เรียบร้อยอย่าเอาอะไรมาพันกันทั้งสิ้น
อืม ครับ
เรื่องของการทำงานที่ต้องทำให้ได้ทั้งหมดสู่ความสงบเรียบร้อยไม่ว่าจะการเลือกตั้งพระราชพิธีทั้งหมดต้องไปด้วยกันอะไรที่เป็นปัญหาก็ปรับแก้กันไปไม่ใช่จะเป็นจะตายกันไปซะทั้งหมด
อืม ครับ
นี่ท่านนายกฝากมาค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีประเด็นที่นายกพูดเกี่ยวกับระบบราคาการขายข้าวเนี่ยนะครับ
ครับ อาครับ
ทางนายกบอกเอาไว้ว่าไอ้เรื่องของการกำหนดราคาข้าว 60% อยู่ที่คนปลูก 15% ไปอยู่กับโรงสีอีก 15% เนี่ยไปอยู่กับคนส่งออกนายกบอกเลยว่าถ้าเอาเปอร์เซ็นต์ดังกล่าวมาเขียนเป็นกฎหมายเนี่ยทำได้ไหม
ครับ
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยอย่าไปเชื่อเขา
อืม
ก็อาจจะไปพูดพาดพิงหรือว่าไปเกี่ยวเนื่องกับนโยบายของบางพรรคพอไปตรวจสอบดูเนี่ยนะครับมันก็จะไปสอดคล้องกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเรื่องของระบบกำไรแล้วก็แบ่งปันที่มันถอดมาจากกฎหมายอ้อยน้ำตาลประสบความสำเร็จไปเมื่อ
อา
35 ปีที่แล้ว
ครับ
วันนี้ครับทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินโพสต์คลิปอยู่1คลิปครับความยาวเกือบ3 นาทีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแล้วก็ลูกชาวนาภาคอีสานที่ขายข้าวได้กำไรเพียงแค่เล็กน้อย คือเขาบอกเลยว่าถ้าดูเนี่ยมันค่อนข้างจะสะเทือนใจตีแผ่วงจรการค้าขายข้าวของเมืองไทย
อืม
ตัดมาให้ดูบางช่วงบางตอนลองไปดูกันหน่อยนะฮะ
ครับ
โอ้ 8,000 ได้บ่เถ้าแก่
สงสารผมเถอะผมได้กำไรแค่700เอง
พ่อข้าวเฮาคือเหลือส่ำนี้
เพิ่มราคาให้ผมอีกหน่อยได้ไหมครับ
โถพี่สงสารผมเถอะ ผมได้กำไรแค่5,000เอง
คุณรู้ไหม ว่าใครคือคนที่น่าสงสารมากที่สุด
โอ้ลุงเฮ็ดนาปีนี้ได้เงินหลายเนาะได้ตั้ง1,500พู้น
พ่อชาวนาได้เงินเดือนจักบาท
ก็1,500เดะลูก
พ่อเป็นหยังเขาคือต้องซื้อข้าวกิน
เพราะเราเป็นชาวนาเดะลูก
จะเป็นไปได้ไหมที่ชาวนาจะได้กำไรอย่างเป็นธรรม
เนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าดูคลิปนี้แล้วพูดไม่ออกเลยนะมันมีแววตาของ
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อที่จะต้องตอบคำถามลูก
อืม
พ่อเป็นชาวนาได้เงินเดือนเท่าไหร่
อืม
1,500แต่ถ้าตัดกลับไปจากพวกโรงสีหรือว่าคนที่มารับซื้อข้าวต่อเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
5,000 ตัวเลขมันกลับตาลปัตรกันหมดเลย
ก็เหมือนกับจะเป็นที่มาของนโยบาย
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการเสนอนโยบายเนี่ยนะฮะจริงๆก็ต้องนำเสนอกับทางกกต.ก่อนด้วยเป็นภาพรวมเพื่อจะได้ประเมินว่าจะทำได้ทำไม่ได้อย่างไร
ค่ะ
ที่สำคัญคือเราฟังนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองอันนี้น่าสนใจฮะฟังแล้วต้องคิดทบทวนว่า
ครับ
เป็นไปได้หรือเปล่า
อืม
ขายฝันไปหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้นะหลายพรรคเนี่ยยังไม่สนใจฮะว่าจะเลือกตั้งอะไรยังไงก็เถียงกันไปเรื่องนโยบายมาก่อนเรื่องการเดินหน้าแคมเปญหาเสียงมาก่อน
ค่ะ
ครับ
อย่างไทยรักษาชาติเมื่อวานเขาเปิดรถโมบาย
ใช
ใช่
่
อืม
ไหมเป็นโมบายเคลื่อนที่
ใช่
ครับ
ก็ดูทันสมัยวันนี้ก็ยังคงสร้างอีกหนึ่ง
ค่ะ
character นะครับไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับวันนี้ก็มีทางคุณประภัสจงสงวนนี่ก็เป็นอดีตผู้ว่าการรถไฟนะครับไปสำรวจความจริงในการใช้ระบบขนส่งมวลชนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในการใช้พื้นที่สื่อแล้วก็ไป
อืม
ดูว่าจะพัฒนาระบบนี้อย่างไรเพื่อจะไปต่อยอดเรื่องของนโยบายเขาบอกเดินทางจากหมอชิตไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ
จะนำมาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาระบบขนส่งมวลชน คุณประภัสเนี่ยนะฮะก็พูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในกรุงเทพมหานครรถไฟฟ้าแล้วก็การเชื่อมต่ออะไรต่างๆบอกว่าค่าโดยสารแพงเกินจริง
ครับ
ไม่เป็นไปตามระยะทางนะครับก็บอกว่าเนี่ยถือโอกาสว่าถ้าเกิดได้เข้ามาคงต้องมีการพัฒนาปรับปรุงอะไรกันไป
ประเด็นค่าโดยสารนี่แอบมีความคิดเห็นนะเพราะว่าถ้าใครไปอยู่ตรงช่วงต่อขยายผมก็ยังตั้งคำถามอยู่นะ
ใช้บริการอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
สมมุติไปขึ้นจากบางหว้ามาลงที่แบริ่ง
ค่ะ
ส่วนต่อขยายตั้งแต่ส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางเนี่ยบวกเข้าไปอีก30 บาทอะ
ครับ
แล้วถ้าไปกลับก็คืออีกวันละ60 บาทยังไม่รวมระยะทางที่จะต้องเสียส่วนกลางอีกด้วย
โอ้ใช่
อยากจะให้มันเป็นราคาเดียวกันได้ไหม
จริงๆลงพื้นที่แบบนี้ถือโอเคนะอยากให้ทุกพรรคลงเพราะว่าจะได้ฟังปัญหาจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ
นะคะเอามาปิดท้ายกันที่พลังท้องถิ่นไทยกันบ้างนะคะวันนี้หัวหน้าพรรคก็พาคุณฟิล์มรัฐภูมิโตหงทรัพย์ไปด้วยรองโฆษกนั่นเองนะคะก็ลงพื้นที่ไปกันนะคะที่ช่วงรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนค่ะนำโดยคุณชัชวาลคงอุดมหรือคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะคะหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณฟิล์มเนี่ยแหละถือฤกษ์ดีเช้านี้ค่ะไปกราบไหว้ขอพรกับเสาหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูนซึ่งอยู่เขตรอยต่อที่อำเภอสารภีของเชียงใหม่กับที่ตำบลอุโมงค์ของจังหวัดลำพูนเนี่ยนะคะแน่นอนเลยค่ะเสาใหญ่เนี่ยเห็นไหมเสาเล็กก็มีเสาใหญ่ก็มา
ครับ <laughs>
ต้องมาเซลฟี่กับคุณฟิล์มซะหน่อย
ไปเรียกคนไหนสาวใหญ่เดี๋ยวโดนเขาว่าเอา
<laughs> นี่แหละค่ะก็มาร่วมกับถ่ายรูปกับคุณฟิล์มรัฐภูมิด้วยนะคะก่อนจะร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารสโมสรคนท้องถิ่นค่ะ
<laughs> ครับ
คุณฟิล์มบอกว่ามาเชียงใหม่ก็เหมือนกลับบ้านแหละเพราะว่าตนเองโตที่นี่มีธุรกิจที่นี่ในโอกาสนี้ก็มากราบไหว้ขอพรกับเสาหลักเมือง2จังหวัด
ครับ
ถามว่าขออะไรผมขอให้ประเทศก้าวหน้าเรื่องระบบประชาธิปไตยสิ่งที่ขอเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพราะประเทศจะได้ขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนก็ดีขึ้น
ครับจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้หลายๆพรรคเนี่ยอาจจะเป็นพรรคเล็กพรรคใหม่เอาจริงเอาจังนะเพราะว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยมีอยู่ในมือสัก 70,000 80,000 เนี่ย
ครับ
อาจจะได้บัญชีรายชื่อมาละคนหนึ่ง
ใช่
ถ้ามีมากกว่านั้นล่ะระดับแสนสองแสนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมา 2-3 คนนะครับ
ครับ เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันครับ
ดูรายการสดช่อง NEW18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง